อ่า สวัสดีลูกเพจครับผมนี่เรากลับมา เป็นไลฟ์สดตอนนี้เวลาประมาณตีห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้ ภารกิจที่เราติดตามกันมาตั้งแต่แรก นะฮะเอ้ยทำไมมันกดกล้องไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงอ่ะโอเค ภารกิจที่เราติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับการเจาะปล่องตรงนี้ลงไปนะครับเพื่อที่จะ ไปตรวจสอบกับ สัญญาณชีพนะครับที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เราบอกว่า พบว่ามีสัญญาณชีพอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับ จนถึงตอนนี้ผ่านไปราวๆโอ้กี่ชั่วโมงแล้วอ่ะ สี่สี่ห้าชั่วโมงเดี๋ยวรูปไปแป๊บนึงนะผมขออนุญาตโอ๊ย อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะ อ่ะประมาณนี้น่าจะพอดีนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะฮะตรงนี้คือจุดที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะเจาะปล่องลงไปนะครับ ปล่องตรงนี้ เมื่อกี้ผมถามจากทีมที่ขึ้นไปตัดเหล็กข้างบนน่ะเขาบอกว่า <coughs> ในในพื้นที่ในในจุดตรงนี้ตรงนี้เขาพยายามเจาะเนี่ยลึกลงไปราวๆสี่เมตรสามเมตรกว่าถึงสี่เมตรนะครับเขา ตรวจพบสัญญาณชีพตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับคาดว่าจะมีสัญญาณชีพอยู่ในอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เลย วางแผนในการมาเจาะตรงนี้กันตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วอ่ะเอ้ยตั้งแต่ช่วงช่วง ช่วงแบบมืดๆอ่ะสามสี่ทุ่มอะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยยังเจาะลงไปไม่ถึงเพราะว่าอุปสรรคก็คือเจอเหล็กสองแผ่นนะครับเจอเหล็กใหญ่ๆสองแผ่น ไขว้กันอยู่แล้วทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องตัดเหล็กนะครับเพื่อที่จะ เจาะต่อนะครับพอเจาะลงไปได้ประมาณ เมตรกว่าๆนะครับพอเจาะลงไปแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับเหล็กสองเส้น นะครับที่มันไขว้กันอยู่ทำให้ไม่สามารถเจาะ เจาะปูนต่อไปได้ต้องเปลี่ยนทีมลงมาเรียกทีมที่เป็นทีมตัดเหล็กนะครับขึ้นไป ทำหน้าที่ตัดเหล็กเพื่อที่จะเจาะต่อให้ให้ลงไปจนถึงจุดที่ต้องการได้ประมาณสามเมตรถึงสี่เมตร นะครับก็ เจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปตัดเหล็กเนี่ย มีเวลาในการทำงานด้านบนเนี่ยคนละหนึ่งชั่วกลุ่มละ ทีมละหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ เป็นการประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นการ save ทีมด้วยนะครับ ด้านบนนี้อย่าลืมว่า อยู่ตรงจุด สูงสุดของของกองซากตึกนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีพวก เอ่อเชื่อว่าน่าจะมี ผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ ใต้ลงมานะครับ เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเจาะเหล็กเจาะ ตัดเหล็กกันให้ได้ นะครับแต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาตอนนี้เท่าที่เราคุยกับทางเจ้าหน้าที่มานะครับเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับในการตัดเหล็กสองแผ่นนี้เพราะว่าความยากของมันคือเหล็กเนี่ยมันติดอยู่กับปูนนะครับเขาจะต้องกระเทาะเหล็กให้ออกจากปูนมาก่อนแล้วก็ ใช้ใบใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้ ตัว แก๊ส เข้าไปตัดเหล็กนะฮะแต่ว่า ก็ก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆครับในระหว่างที่สลับสับเปลี่ยนนะครับทีมที่ออกมาเนี่ย ทีมทีมที่ขึ้นเครนแล้วก็เดี๋ยวจะลงมาเนี่ยก็ เอ่อมาเปลี่ยนทีมสับเปลี่ยนทีมกันนะครับ แต่ทีมที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็ก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ เพื่อรอทีมต่อไปที่จะสลับกันขึ้นไป ตัดเหล็กอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ทางพี่เจ้าหน้าที่ที่ผมไปคุยมานะเขาบอกว่าเขายังให้คำตอบไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาตัดเหล็กสองแผ่นที่มันไขว้กันอยู่เนี่ยได้เร็วแค่ไหน นะครับ แล้วก็สัญญาณชีพที่เจอเนี่ยตอนนี้ทีมตัดเหล็กยังบอกไม่ได้นะครับว่าสัญญาณชีพที่เจอเนี่ยยัง อ่ะเช็คเช็คเช็ค เดี๋ยวลองดูอ้าแบตหมดโอเคไม่เป็นไร เปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนว่าเนี่ยแหละใช้ใหม่นี้เอา เดี๋ยวนี้กลับไปชาร์จ นะครับก็ลูกเพจดู บรรยากาศตรงนี้ไปนะครับผมอาจจะไลฟ์สดตรงนี้ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปมากมายไปกว่านี้นะครับอย่างที่บอกครับ เราสรุปตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้ ตัวเลขผู้ที่มีรายชื่อมาจากบริษัทนะครับทั้งหมดเก้าสิบหกคนนะครับที่ติดที่คาดว่าน่าจะติดอยู่ในซากนะครับตอนนี้ เราเจอผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็นำร่างออกมาแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดรายนะครับมีผู้บาดเจ็บเก้ารายนะครับแล้วก็ คงเหลือยอดตัวเลขที่ยังตกค้างอยู่ใน ในซากตรงนี้ ประมาณเจ็ดสิบหกคนเจ็ดสิบหกราย นะครับก็ภาวนาว่าให้เป็นเคสสีเขียวมากที่สุดแล้วก็ในจำนวนเจ็ดสิบหกรายเนี่ย ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดหมายความว่าอาจจะ ไป อยู่ที่ไหนแล้วยังไม่ได้แจ้งญาติหรืออะไรยังไงเราเราหวังว่าเป็นอย่างนั้นเราหวังว่าเป็นอย่างนั้น นะครับ ส่วนแผนการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะฮะ ช่วงประมาณสิบโมงนะครับจะมีการประชุมนะครับ กองอำนวยการทั้งหมดรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจทั้งหมดนะครับจะมีการประชุมกันนะครับว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรดีหลังจากครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงในช่วงเวลาบ่ายนะครับ บ่ายโมงเหตุเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นตอนเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ฉะนั้นหลังจาก สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ จะต้องมีการปรับแผนนะครับปรับแผนปรับวิธีการในการ เอ่อ เข้ากู้ภัยเข้าช่วยเหลือนะครับน่าจะต้องใช้ น่าน่าจะต้องใช้เครื่องจักรหนักเข้าไปมากขึ้นก็อย่างที่เราเห็นฮะตอนนี้คาดว่าก็คงจะต้องใช้วิธีนั้นแล้วนะครับตอนนี้มีการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะนำเครื่องจักรหนักเครื่องยนต์ หนักเข้าไป จัดการในพื้นที่นะครับไม่รวมกับเนี่ยทีมนี้นะทีมที่เราเห็นกันอยู่ในหน้าจอเนี่ยทีมที่พยายามเจาะปล่องข้างบนลงไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ทีมที่เจาะปล่องข้างบนลงไปเนี่ยคาดว่านะครับ ถ้าถ้าดูจากตัวเลขที่ทาง ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้บอกเราไว้นะครับ ประมาณ สิบโมง เก้าโมงกว่า สิบโมงเนี่ย ก็น่าจะลงลึกไปจนถึง สี่ เมตรได้นะครับ จุด สี่ เมตรเนี่ยคือจุดที่คาดว่า เป็นจุดที่อยู่ของเจ้าของสัญญาณชีพ นะครับ ที่มีการตรวจเจอกันในช่วงกลางวันของเมื่อวานนะฮะ ครับ อันนี้พี่ๆกทมนะครับ พี่ๆพนัก เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดกทมเนี่ยก็มาลงพื้นที่แล้ว ก็มาไล่กวาดไล่ทำความสะอาดในพื้นที่กันแล้ว ครับ ก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆเขามากนะฮะ ก็มาช่วยกัน ฝุ่นเยอะมาก ลูกเพจบอกเลยฝุ่นเยอะจริงๆ ใครที่ได้ดูไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อวานช่วงกลางวัน ช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นน่ะ ฝุ่นเยอะจริงๆ ฝุ่นมันฟุ้งไปหมด เพราะว่าตรงตรงหน้าของเราในซากตรงเนี้ยมันเป็นปูนเป็น ทรายเป็นโอ้โหอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด และยิ่ง ยิ่งมีการอ่ายัดปูนเข้าไปอีกนะครับ มีการกระเทาะปูนให้แตกเนี่ย มันก็จะมีฝุ่นอะไรต่ออะไรเพิ่มมาอีก เขาตัก ปูนมาเททิ้งก็โอ้โหฝุ่นก็คลุ้งทีนึง นะครับ ใครที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีญาติติดค้างอยู่หรือว่า ต้องสงสัยว่าญาติ เอ่อ สงสัยว่าญาติตัวเองเนี่ยอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย แนะนำอย่ามาเลยครับ เสียสุขภาพเปล่าๆนะฮะ สื่อ สื่ออย่างพวกเรายังไม่ยังโอ้โหอยู่อย่างลำบากเลย ลูก ลูกเพจ เอาจริงๆนะ อยู่ข้างหน้ารายงานข่าวให้ทุกคนฟังให้ทุกคนดูเนี่ย ฝุ่นเข้าหน้าตลอดเวลาเงี้ย มัน มัน มันจะเสียสุขภาพเอานะครับ ก็แนะนำว่าใครที่ อ่า คิดว่าอยากจะมาดูสถานที่จริงนะครับ ผมแนะนำนะครับ ดูในไลฟ์สดของเพจอีจันก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมข่าวมาไลฟ์สด มาพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศตรงนี้ ไป ตลอดวันนะครับ เดี๋ยวเนี่ย ผมจบ Live นี้ทีมผมจะกลับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกทีมหนึ่งเข้ามาตอนช่วงประมาณ เก้าโมงนะครับ โอ้โอโอ้โอสั่น อาจจะสั่นไม่เท่าไหร่ โอเค ก็อยากให้ลูกเพจทุกคนนะครับ ได้ อ่า ติดตามไปพร้อมๆกันครับ เพจอีจันของเราก็จะรายงานข่าวนี้ไปจน อ่า จนถึงจุดที่คิดว่า ผู้ประสบภัยเนี่ยออกมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ดู เดี๋ยวเราจะมีการปรับแผน มีการเปลี่ยนแผนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ณ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ อย่างทีมของผมเนี่ย เดี๋ยวจบตรงนี้เสร็จ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยผมพักผ่อนแล้วหนึ่งวันแล้วเดี๋ยว คิดว่าวันที่หนึ่งน่าจะออกมา กันอีกแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ นะครับแต่ว่าเราก็จะอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ จะอยู่ รายงานข่าวยังไงหน้าเพจอีจันเราจะมี ความคืบหน้าของสถานการณ์นี้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่โอ้ผมมาตั้งแต่กี่โมงอ่ะผมมาตั้งแต่แปดโมงอ่ะแปดโมงเมื่อวานอ่ะเนี่ยจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว นะครับเราเกาะติดกันอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับก็ ยังไงลูกเพจทุกคนให้กำลังใจพวกเราผ่านการ กดไลค์กดแชร์นะครับกดดาวนะครับพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจให้กำลังใจทั้งผมทั้ง ทีมเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอยู่นะครับแล้วก็ ผู้ที่อยู่ในใต้ซากตรงนั้นด้วยนะครับ โอเค น่าจะจบเท่านี้แหละน่าจะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เริ่ม เข้าพื้นที่กันแล้วนะครับนักข่าวนักข่าวก็เริ่มมากันแล้วนะครับ เนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศที่เขาอยู่ในพื้นที่นี้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยและยังไม่ได้กลับเนี่ยก็อยู่ก็อยู่ที่นี่กันนะครับ เมื่อกี้ผมเดินไปดูตรงนู้นก็เห็นว่า มี สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยอยู่พอสมควรเลยแล้วก็เดี๋ยวก็คง ทยอยกันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็กั้นพื้นที่แล้วนะครับสื่อก็จะให้มาอยู่เฉพาะตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ตรงข้ามกับกองอำนวยการตรงข้ามกับตัวซากอาคารนะครับ แค่แค่จุดเดียวนะครับ เมื่อวานตอนเช้าถ้าใครเห็นนะผมไปอยู่ตรงจุดที่เป็นจุด ด้านข้างของโซนดีนะครับที่เห็นตัวภูเขาซากเนี่ยชัดๆน่ะวันตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ปิดแล้วนะฮะ ไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับ สื่อต่างประเทศก็คงจะโดนเชิญออกมาให้มาอยู่ริมนอกริมถนนตรงนี้แล้ว นะครับก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพในมุมเดียวกันพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ด้านบนนะครับขออนุญาตซูมให้เห็นอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ้าว ทำไมซูม ลูกเพจแป๊บนึง อ่าโอเค โทรศัพท์ผมจะ เหมือนจะรั่วๆหน่อยวันนี้ไลฟ์สดนานมากแล้วก็เยอะมากด้วย นะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ด้านบนนะครับก็น่าจะกำลังหาพื้นที่ที่จะเจาะลงไปใหม่หรือว่า หาปล่องตรงไหนที่สามารถทำงานได้หรือ จะ พยายามต่อ นะครับกับปล่องตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า เจ้าหน้าที่เลือกกันยังไงตัดสินใจวางแผนกันยังไงนะครับอย่าลืมว่าแผ่นเหล็กสองแผ่นไม่ได้ตัดกันง่ายๆนะลูกเพจนะอยู่ในพื้นที่แบบนี้ด้วยสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้พื้นที่จำกัดแบบนี้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กันทุกคนละกันนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ตรงนี้สามารถที่จะ ตัดเหล็กสองแผ่นที่มันไขว้กันอยู่ได้ตามที่ พี่ทีมตัดเหล็กที่เขาโรยตัวเอ้ยที่เขาขึ้นกระเช้าไปเมื่อกี้นี้เขาเล่าให้ผมฟังนะ ถ้าถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วตัดกันได้ง่ายๆเสร็จจบ ก็จะสามารถเจาะทะลุปูนลงไปเพื่อหาผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ด้านล่างได้ไวขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เนาะ พยายามพยายามสอบถามแล้วครับแต่ว่าด้านในเขาค่อนข้างปิดในเรื่องของขั้นตอนการทำงานนะครับ เข้าใจอยู่จะได้ไม่ต้องอ่าคิดว่าเขาอาจจะ มองว่าจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับ กับหน่วยงานอื่นๆแต่ที่นี้หมายความว่าสื่อครับ ไม่ต้องวุ่นวายกับการทำงานของสื่อนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ดูว่า มาเวลานี้เขาจะจัดการ ได้เร็วมากน้อยแค่ไหน แต่เชื่อว่าทำได้ครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานะครับการตัดเหล็กสองแผ่น แล้วก็กระเทาะปูนลงไปเพิ่มอีกนะฮะให้ลงไปลึกกว่านี้อีกนะครับให้ถึงจุดสี่เมตรอย่างที่ คาดว่าสัญญาณชีพอยู่ตรงนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ที่หน้าเพจอีจันเราจะมีอัปเดตเรื่องนี้ขึ้นเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง วันนี้ ทีมภาคสนามนะครับก็จะเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ ก็จะมีทีมข่าวของเรา มาลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่เราเดี๋ยวให้ลูกเพจไปติดตามตอนนั้นได้อีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนทีมออฟฟิศของเราครับก็ เอ่อเดี๋ยวเจ็ดโมงอ่าเจ็ดโมงหรือแปดโมงเนี่ยแหละก็จะมีอีกทีมหนึ่งมาแปะมือเปลี่ยนนะครับก็จะสลับกันไปแบบนี้นะครับเพื่อให้รายงานสถานการณ์ ความคืบหน้าทุกอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าสมมติมีอะไรเปลี่ยนแปลงปุ๊บ ลูกเพจต้องรู้พร้อมๆกับเรานะครับ ด้วยความ ถูกต้องและว่องไวนะครับ โอ้ยปวดขาไปหมดเลยวันนี้ อ่ะลูกเพจครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตนะเดี๋ยวเราจะจบ Live เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเข้าพื้นที่กันมามากขึ้นแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเข้าพื้นที่กันมามากแล้วนะครับยัง น่าจะเริ่มงานใน เซตใหญ่ๆอีกสัก พักหนึ่งฮะอีกสักรอบหนึ่งอีกไม่นานหรอกแต่ตอนนี้ ด้านบนเนี่ยก็กำลังทำหน้าที่ของตัวเองกันอยู่นะครับพยายามที่จะ เจาะเข้าไปให้ได้นะครับ เจาะตัดเหล็กแล้วก็เจาะปูนให้ทะลุเข้าไปให้ได้ นะครับก็ เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่กันแล้วกันครับแล้วก็เอาใจช่วยให้กับ คนที่ยังติดอยู่ในซากนะครับขอให้ อดทนกันนิดหน่อยครับ อดทนกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังจะลงไปหาแล้ว นะครับ นี่นะฮะอันนี้สื่อต่างชาติก็เข้ามากันเยอะ มีสื่อไทยสื่อต่างชาติเยอะแยะไปหมดนะฮะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาครับเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันใหม่ในช่วงเวลา หลัง เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หรือว่าถ้าก่อนหน้านั้นมีอะไรอัปเดต ก็ติดตามได้ที่หน้าเพจอีจันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ